เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเอง มั่งคั่งร่ำรวย คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ข้อความนี้สำหรับกัลยาณมิตรที่ดีทั้งหลายนะคะ ขอไพ่ห้าใบนะ เมื่อคุณอนุญาตให้ ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวย ไพ่ Three of Wheel ไพ่สามเหรียญ ไพ่ Two of Wands ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ Four of Cups ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่ King of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ The Emperor นะคะ คือคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมเนี้ย ยังไงก็ตามเนี่ยตัวคุณเนี่ย ถึงคุณจะรู้สึกแบบเซ็งๆเนาะช่วงเวลานี้ มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เนาะมีความสับสนมีความแบบ มีความแบบว่า เออ Two of Wheel เนี่ย สองไม้เท้าเนี่ยหรือว่าคุณอาจจะ แต่เราว่าคุณค่อนข้างที่จะสับสนนะหรือว่าบางคนอาจจะมีงานสองงานอยู่ไหมตอนนี้เนาะ เออแต่ว่า เนี่ยไพ่ใบเนี้ย เหมือนคุณยังมีความแบบรู้สึกแบบว่า มันเซ็งๆอ่ะเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่ได้อย่างใจเนาะตอนเนี้ยเอออารมณ์ประมาณนี้ไหมคุณอ่ะแต่ว่าตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่ทำงานเก่งอ่ะเป็นระดับมืออาชีพอ่ะเป็น professional ในการทำงานนะเออเป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะ อืม ตัวคุณเองอ่ะตัวตนของคุณอ่ะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบ เนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ยเนาะอ่าแต่ว่าตัวคุณนี่จะมี King of Cup เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะอาจจะมีคนเข้ามา ยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณนะอืม เนี่ย นะ เป็น The Emperor ในไพ่จบนี่คือไพ่ The Emperor นี่เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ เออ นี่ คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยได้จริงๆแหละ The Emperor ไพ่ ไพ่ The Emperor คือไพ่ที่ใหญ่ที่สุดนะ เออ มีความมั่นคงในชีวิตอย่างเงี้ย The Emperor เออ บางคนก็เป็น เจ้าของกิจการ บางคนก็จะได้เป็น บางคนจะได้เป็น เป็นคนใหญ่คนโต คน ข้าราชการชั้นสูง หรือว่าบางคนก็เป็น เจ้าของกิจการก็ กิจการใหญ่โตอ่ะ เออ ได้เป็นเจ้าของกิจการน่ะ บางคน The Emperor หรือบางคนก็จะได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าจะมีคน คนใหญ่คนโตมาช่วยเหลือสนับสนุนคุณน่ะ นี่ แต่ว่าในหัวข้อเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวย ไพ่สรุปก็ออกมา ยังไงก็คือคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ไพ่สรุปที่เราบอกอ่ะ ด้วยวิธีการ บางคนได้เป็นที่เราบอกไปอ่ะ ได้เป็นเจ้าของกิจการ บางคนได้ ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ข้าราชการใช่ไหม แล้วก็เป็นอะไรนะ The Emperor เจ้าของกิจการนะข้าราชการชั้นสูง แล้วก็อะไรนะทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอ่ะเออ คุณจะสำเร็จ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ คนต่างชาติ คนต่างชาติต่างภาษา ได้ไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้แหละ ที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษา เออ The Emperor นี่ นะ ยังไงก็ตามจะ จะ จะประสบความสำเร็จนะ นี่ แต่ว่าก่อนที่จะสำเร็จนี่ King of Cup นี่ ตัวคุณเองอ่ะ จะต้องแบบว่า King of Cup ก็คือคนที่แบบว่า เป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ เออ ต้อง ต้อง ต้องใจใหญ่ ต้อง ใจใหญ่หมายถึงว่าต้องแบบว่าใจดี ใจดี ใจเย็น แล้วก็ ทำอะไรอย่าง อย่าง อย่างคนที่เป็นผู้ใหญ่แบบในลักษณะที่ว่าแบบ มีความมั่นคงทางอารมณ์อ่ะ เออ แล้วก็ให้ ให้เป็นแบบอะไรที่เกี่ยวกับความ ความใจกว้างอ่ะ ความแบบว่าสบายสบายชิลๆ เนี่ย คือยังไงอ่ะ คือ คือยังไงอ่ะ วาสนาของคุณ ดวงของคุณ หรือว่าความรู้ความสามารถของคุณอ่ะ ก็ไปได้ไกลอยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าคุณเป็นระดับมืออาชีพอ่ะ แต่ว่าคุณต้องแบบ ใจดีอ่ะ เออ เพราะว่า King of Cup นี่เป็น เป็น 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 ถ้วยใช่ไหม เออ คนที่ใจดีที่สุดอ่ะ เออ เนี่ย เออ ใจดีมากอ่ะ เออ คนเนี้ย King of Cup เนี่ย เข้าเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ในระดับที่ลึกซึ้ง แบบ เข้าใจผู้อื่นด้วยเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบ รอบรอบอ่ะเออโดยรอบอ่ะเออ เข้าใจว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเงี้ยเออแล้วแล้ว ความความสำเร็จมันจะเข้ามาสู่คุณอ่ะเออ เมื่อเมื่อคุณเป็นอย่างนี้ได้อ่ะเออก็คือคุณก็จะอนุญาตให้ตัวคุณเองมั่งคั่ง ร่ำรวยอ่ะเออเนี่ยคุณก็จะได้เป็นสิ่งนี้คุณก็จะได้เป็น The Emperor อ่ะอืม คุณจะได้ ได้ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อ่ะ The Emperor มีความเป็นผู้นำอย่างเงี้ยเออ ระดับ The Emperor นี่ คือผู้นำแบบ แบบสูงอ่ะเออ ผู้คนจะแบบเคารพนับถือคุณอย่างเงี้ยเออ คือคือดวงใหญ่อ่ะคุณนะนะคุณจะสำเร็จแน่นอนแต่ว่าหลักๆให้ให้ใจดีนี่แหละเออ เพราะว่าตอนนี้พื้นพื้นฐานของคุณคุณเก่งอยู่แล้วอ่ะในการทำงานอ่ะพื้นฐานของคุณนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางทีคุณก็อาจจะแบบมีความแบบ มีความสับสนบ้างในชีวิตหรือว่างานมันอาจจะยุ่งมันอาจจะเหนื่อยหรือยังไงก็ตามมันก็เลยทำให้คุณเซ็งๆอ่ะเนาะบางทีอ่ะ มันอาจจะเหนื่อยหรือว่ามีความสับสนอย่างเงี้ย ความใจดีความใจเย็นของคุณจะจะนำพามาซึ่งใจเย็นไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะใจเย็นหมายถึงว่า เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบ แบบคนที่แบบ ค่อยๆคิดพิจารณาทำแก้ไขไป อย่างเงี้ยเออเอามาดูซิว่าครูบาอาจารย์มีอะไร จะแนะนำคุณเพิ่มเติมเนาะ ขอไพ่ สี่ใบนะหนึ่ง เอา สองสาม สี่ เอาห้าเลยดีกว่าไหมห้าเอา นี่ห้า อืม มาจะได้มีห้าเท่ากันแต่ว่าใกล้หมดเวลาแล้วอ่า abundance planning เห็นไหม คุณเห็นไหม มาตามหัวข้อเลยเห็นไหม หัวข้อก็คือเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยไพ่ก็มาบอกว่าให้คุณเขียนลงไปเลยความอุดมสมบูรณ์ที่คุณต้องการนะให้คุณเขียนลงไปในกระดาษเลยในสมุด นะว่าคุณต้องการอะไรบ้างในชีวิตของคุณนะเออนี่จำนวนเงินหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมตามนั้นนะเออ วางแผนเลยนะเริ่มวางแผนได้เลยแล้วก็ watch movie watch movie ก็คือ อะไรก็ตามที่จะนำพาให้คุณสบายอกสบายใจนี่มันอย่างในรูปอยู่กับน้องแมวหรือทำอะไรจิบกาแฟ ดูหนังทำอะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจมากขึ้นนำพาพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณนี่นี่และไพ่ใบนี้ Look for fairies ให้อยู่กับพลังงานดีๆพลังงานนางฟ้าอย่างเงี้ยเออ ให้คุณมองให้คุณอยู่กับเหล่านางฟ้าก็คือให้คุณอยู่กับคนที่ดีคนที่มีศีลธรรมนะเออ Sweet treat ให้คุณ ใส่ใจคำพูดคำจาสุภาพนุ่มนวล อ่อนหวานอ่อนโยนกับทุกๆคนนะเออ นะ แล้วยังไงอีกอ่ะ Health check up ให้คุณดูแลสุขภาพให้ดี ไปตรวจสุขภาพบ้างนะ ตรวจสุขภาพประจำปีอะไรเงี้ยเนาะ Health check up หรือว่าคุณอาจจะดูแลว่าส่วนไหนในชีวิตของคุณอย่างเช่นคุณนอนพักผ่อนไม่เพียงพอไหมหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะแต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะก็ก็ไปพบพบ พบหมอในการตรวจสุขภาพร่างกายบ้างก็ดีเนาะไพ่ก็บอกประมาณนี้เนาะหรือว่าดูแล ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคุณนี่แหละนะ โอเคสำหรับคลิป random นี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ